บ้าฮะคนแน่ แทงแทงเลยแทงให้ตายโหงไอ้มัดดิ มามามึงพอมึงเออมึงมาแล้วฮะฮะ มาแล้วฮะเอาแทงใครอะ เอาจริงเหรอฮะ กูไม่ได้บ้ากูไม่ได้บ้ามึงอะมึงว่ากูบ้า ฮะ กูไม่ได้บ้า
เป็นอะไรครับ เป็นผู้ป่วยจิตเวชก็ผมลองทานดูเลย ถูกไหมที่เพิ่มถูกไหมดินะเป็นผู้ป่วยจิตเวชเป็นผู้ป่วยจิตเวชพ่อแม่มีตังค์ใช่ไหมไม่ใช่พ่อแม่มีตังค์ไม่ชอบแต่ลูกเนี่ยบ้าไปนะ นะครับเข้ามาในบ่อนะครับว่า จะเกิดกับ ลูกชาวบ้านหรือลูกข้าราชการเกิดเลยนะ ผมเล่าไว้ผมเห็นเราให้ถามได้ให้ให้นะครับนะ เมื่อเราเอาโอเคเดียวเคสเขากันบอกว่าเนี่ยเป็นเคสผู้หญิงนะครับนะเราเคสโอเคไหมให้ไปไปเลือกทางหา สังเกตไหมครับมีไหม ผมก็เป็นสังเกตนะนี่ที่ผม
จิตเวชนะครับเพราะว่าปัจจุบันนะครับ กฎหมายเขา บอกว่า โล่นะครับไว้สำหรับป้องกัน เมื่อคนร้ายมีอาวุธนะครับมีอาวุธ อาวุธมีดยาวๆนะครับบางทีเราก็ไม่ได้ถ้าเรา เราใช้สำหรับ ค้ำตัวนะครับค้ำค้ำตัวสมมติว่าเราไปเจอคนคลุ้มคลั่งนะครับเราเข้าใกล้ไม่ได้ก็นะครับไม้งามจะอยู่ข้างหลังโล่นะครับอยู่ข้างหลังโล่นะครับ อันที่สามนะครับ อันนี้อันที่สามนะครับส่วนประกอบ ใช้สำหรับค้ำนะครับสมมติว่าคนร้ายมีอาวุธ มาเลยครับอันนี้นะครับเมื่อควบคุม คนร้ายได้แล้วนะครับให้เอาโล่นะครับไปวางไว้ที่มือที่มีอาวุธนะครับแล้วก็ทำการปลดอาวุธหลังจากปลดอาวุธเสร็จนะครับก็ให้ควบคุมตัวนะครับคนคลุ้มคลั่ง ควบคุมตัวคนคลุ้มคลั่งนะครับ ไปตรง
ลองลอง
อ้าวจังหวะหนึ่ง จังหวะหนึ่งอ้าวค้ำปุ๊บ นะไอไอไอ ท้องมันจะสู้มันมันจะดึงอีกคนมันจะดึงออกข้าง แต่เกี่ยวเกี่ยว ถ้าถ้าเกี่ยวแบบนี้มันจะหงายท้อง พื้นที่ที่เรา ต้องดูเขาด้วยว่า หัวมันจะฟาดพื้นได้ ไอ้คนนี้มันจะฟาดพื้นได้เลยเวลาเวลาเราดันไงเราต้อง
ขอบพระคุณท่านวิทยากรนะครับที่มาให้ความรู้ในการฝึกอบรมในวันนี้นะครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งครับขอบคุณมากครับ เชิญถ่ายรูปร่วมกันก่อนครับ